แล้วมันจะมีอีกอันหนึ่งที่บ่งบอกว่าแบบติ่งวงไหนด้วยกระเป๋าสตางค์ติ่งอนาล็อกนี่คือจะเป็นแบบนิตยสาร
หมายถึงว่าตอนที่ยังไม่ได้เป็นดิจิตอลขนาดนั้น
เหมือนที่ ใช่ที่แบบว่าเราสามารถติดตามข่าวสารเขาได้อะ
ผ่านทางนิตยสาร
ผ่านทางนิตยสารหนังสือพิมพ์อะไรอย่างเงี้ย
อ่า สมัยช่วงนั้นก็จะแบบไอลงไอไลน์นี่นับไหม
นับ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 เพราะว่าช่วงนั้นแบบ
อ่ feel ประมาณนั้นใช่ป่ะ
ใช่เพราะว่าอินเทอร์เน็ตยังไม่ได้เข้าถึงทุกบ้านขนาดนั้นขนาดนั้น
ข้อมูลมันไม่ได้เหมือนทุกวันนี้เนาะคือตอนช่วงนั้นอะมันอ่ะเข้าใจเลยเพราะว่าเราโตมาใน
ใช่ อืม
gen ที่แบบว่าคาบเกี่ยวของการที่อินเทอร์เน็ตเพิ่งเข้ามา
อืม ใช่
วัยตอนที่เราเริ่มติ่งอะเป็นประถมเหมือนกันแต่ว่าอาจจะเป็นคนละแบบคนละช่วงเวลานิดนึงเพราะว่าเรา diff กันประมาณหนึ่งเนาะ
ใช่ อืม อืม
ไม่ได้เยอะมากคิดว่าเพราะอย่างตอนที่ช่วงประถมเราอะเราจะไม่ได้มีแบบอย่างทุกวันนี้อาจจะเป็นรูปที่อย่างที่บอกสมัยนี้มันต้องแจกโพลารอยด์แจกอะไรอย่างงี้ใช่ปะสมัยก่อนนี่ฉันจำได้เลยว่า
อืม อืม เออพวงองุ่น
ใช่ ทุกคนต้องมีสมัยนี้เหมือนเราฮิตห้อย frame card ปะ
เออเฟรมการ์ด
แบบเป็น frame card แล้วที่แบบหนึ่งใบแต่ว่าสมัยก่อนเราไม่ต้องเลือกหนึ่งใบ <laughs> เราเลือกเป็นพวง
ใช่ ใช่เราเลือกเป็นพวงแบบอุ้ยรูปนี้น่ารักเอาพวงนี้ค่ะ
แล้วมันเป็นเล็กๆแบบ
อืม ใช
แล้วพวง่ใหญ่มากนะทุกคนมันไม่ใช่ว่าเป็นพวงแบบอันแค่นี้นะมันอันยาวแบบอย่างเงี้ยโอเค
ใช่ แล้วมันจะมีอีกอันหนึ่งที่บ่งบอกว่าแบบติ่งวงไหนด้วยกระเป๋าสตางค์ที่มันปริ้นเป็นหน้าเออที่มันเป็นปริ้นเป็นหน้าศิลปินอ่ะ
ใช่ ทันเหรอ
ทันประถมยังทัน
คือตอนนั้น คือฉันก็มี
เอ
<laughs> แต่ว่า
อ